กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Cabal Mobile นะครับก็วันนี้เราก็มาอยู่ในอาชีพ Gladiator นะครับผมก็จะมาดูจุดเด่นจุดด้อยของ Gladiator นะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างไปชมกันดีกว่า Let's go ก็ Gladiator นะครับผมเป็นสายอาชีพโดยใช้ดาบคล้ายๆวงจันทร์นะครับผมเป็นหลักนะผมอาชีพนี้อาวุธที่ใช้ก็คือดาบวงจันทร์นะครับผมอันนี้ก็แปลจากภาษาอังกฤษก็มันเขียนว่าดาบวงจันทร์ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคล้ายๆบอกไม่ถูกอ่ะเป็นถือสองมือครับผมจุดเด่นของอาชีพนี้นะผมก็คือโจมตีได้รุนแรงมากๆนะผม skill cooldown เร็วแล้วก็เลือดเยอะถึกโจมตีได้ทุกระยะใกล้กลางไกลถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากครับผมตัวนี้แนะนำเลยครับผมว่าอาชีพนี้น่าจะโหดแล้วนะน่าจะโหดอยู่นะครับจุดด้อยก็ไม่มีอะไรครับผมจุดด้อยก็คือเล่นยากเฉยๆนะครับสำหรับคนที่เล่นประจำก็น่าน่าจะไม่ยากนะผมเล่นแบบชินๆแล้วก็ไม่ยากอ่ะจุดด้อยถือว่าน้อยมากครับผมตัวนี้แต่ครบเครื่องมากครับผมทั้งโจมตีได้รุนแรงแล้วก็ถึกเลือดเยอะโอ้เหมาะสำหรับแบบตีคนโดยเฉพาะนะผม Gladiator ก็ไปเลือกใช้กันนะครับผมว่าจะเล่นตัวอะไรดีก็น่าจะโหดแทบแทบทุกอาชีพนะครับผมถ้าของถึงนะโอเคครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบาย